titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ หวังอี้ป๋อได้กลายเป็นศิลปินที่ได้รับความนิยมสูงสุดเป็นอันดับที่ 1 ของมณฑลเหอหนาน ซึ่ง 83% เป็นของกลุ่มผู้หญิง และในจำนวนนี้มี 74% ที่แต่งงานแล้ว The Venetian Macau เป็นสนามกีฬาในร่มที่ตั้งอยู่ในบริเวณ The Venetian Macau บนโคไทสตริปที่เปิดมาตั้งแต่ปี 2007 มีความจุที่นั่งได้สูงถึง 15,000 คน เป็นสถานที่ดีที่สุดจริงๆ ซึ่งได้รับการ confirm แล้วว่า เย่หัวจะจัดงานเย่หัว Family Concert ในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้ หลังจากงานมอบรางวัล Universal Music Night ต้องบอกเลยว่าแค่ได้เห็นสถานที่ในการจัดงานแล้วสุดยอดของความยิ่งใหญ่อลังการมากๆ เพื่อฉลองครบรอบ 12 ปีของเย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์ในช่วง 12 ปีที่ผ่านมา เย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์เป็นหนึ่งในบริษัทที่มีชื่อเสียงของวงการบันเทิงของจีน มีแหล่งเงินทุนที่สูงมาก แม้ว่าจะเปิดตัวได้แค่ 12 ปี แต่ถือได้ว่าคุณภาพของเขาคับแก้วกันไปเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการทำค่ายเพลง การผลิตรายการ สื่อต่างๆ รวมถึงการลงทุนสร้างหนังจีนมาแล้วหลายเรื่อง เรียกได้ว่าครอบคลุมในทุกๆด้านเลยค่ะ เย่หัวได้บ่มเพาะไอดอลดาราศิลปินหลายคน และแต่ละคนนั้นล้วนเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในระดับแถวหน้าของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้นะคะ และยังได้เป็นค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของวงการไอดอลจีนที่ใครๆก็อยากร่วมงานด้วย ถือได้ว่าไอดอลชายแต่ละคนนั้นงานปังทุกคน ความหล่อระดับพรีเมียม ความสามารถนั้นเป็นเลิศในปัตตภี ได้แก่หวังอี้ป๋อหนุ่มหล่อสุดคูลของชาวคูซูของเรานั่นเองนะคะ ในด้านของชื่อเสียงและความสามารถนั้นเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของทุกคน ซึ่งก็สามารถการันตีได้ว่าไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนค่ะ เขาเป็นหนึ่งในสี่อันดับแรก เช่นเดียวกับซีบิดเมิ่งเหมยฉี กัปตันยูไนหลี่เวินฮั่น สาวจรวดอู่เสวียนอี้ และจักรวาลเด็กสาวเฉินเสี่ยว และหวังซีหรือเอลวิสหวัง นักร้องป๊อปเบสจีนที่ดีที่สุด นอกจากนี้เขายังเป็นนักร้องเยาวชนของฝ่ายการเมือง ของกองทัพเรือกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญยังมีศิลปินชื่อดังโจอี้เซวียน และหานเกิง นักร้องนักแสดงหนุ่มสุดหล่อหัวหน้าวงซูเปอร์จูเนียร์จะเข้าร่วมในการแสดงในครั้งนี้อีกด้วยนะคะ เย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์ได้เลือกสนามกีฬาโคไถของเวเนเชียลมาเก๊าซึ่งอาจกล่าวได้ว่าพวกเขาได้คำนึงถึงผู้ชมจากที่ต่างๆในแผ่นดินใหญ่ของฮ่องกง มาเก๊าและไต้หวัน เหตุผลหลักก็คือ คุณภาพเสียงของสถานที่แห่งนี้ดีมาก ซึ่งเทียบได้กับฮังโฮมสเตเดียมของฮ่องกง และอารีนาของไทเปอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังไม่มีเสาใดขวางแนวสายตาในสถานที่นี้อีกด้วย สำหรับกิจกรรมของเย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์ผู้ชมส่วนใหญ่ต้องเดินทางมาที่นี่ เรามาดูศิลปินในสังกัดของเย่หัวที่เข้าร่วมคอนเสิร์ตในครั้งนี้กันนะคะ หวังอี้ป๋อนำทีมศิลปินชายยอดนิยม และศิลปินยอดนิยมหญิงนำโดยเมิ่งเหมยฉี ทั้งคู่มาจากเมืองลั่วหยางมณฑลเหอหนาน นับได้ว่าพวกเขาทั้งสองคนเกิดในเมืองหลวงเก่า และทั้งสองคนนี้ก็เต็มไปด้วยแฟชั่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมิ่งเหมยฉี เธอมีความงามที่แปลกใหม่ และเธอก็มีบุคลิกที่โดดเด่นสะดุดตา หลี่เหวินฮั่นและหวังอี้ป๋อจากหางโจว มณฑลเจ้อเจียง หวังอี้ป๋อเป็นอดีตนักร้องดัง และนักเต้นนำแห่งวง UNIQ และหลี่เหวินฮั่นยังเป็นอดีตนักร้องดังจากวง UNIQ ร่วมกับหวังอี้ป๋อ และปัจจุบันเขาเป็นหัวหน้าวงของวงยูไนเขายังเป็นศิลปินที่มีความสามารถรอบด้านในเครือของเย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์ เขาร้องเพลงและเป็นพิธีกรได้อย่างดี เขาเคยเข้าร่วมงานกาล่าเทศกาลฤดูใบไม้ผลิปี 2020 ตอนนี้ในฐานะของเย่หัวแฟมิลี่เอนเตอร์เทนเมนต์ หลี่เหวินฮั่นมีส่วนร่วมใน Golden Melody Youth ของ Dragon TV ถือได้ว่าเย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์ประสบความสำเร็จในการแข่งขันทุกรอบ โจอี้เซียนเป็นอีกหนึ่งศิลปินชายของวง UNIQ และจะเข้าร่วมในรายการนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเราสามารถติดตามผลงานของโจอี้เซียนได้ในรายการของวาไรตี้ดังสุดฮอต วัยรุ่นวัยฝัน 3 ทางช่องไอชีอีชายหนุ่มในตระกูลของเย่หัวแต่ละคนนั้นมีเสน่ห์มาก แม้ว่างานนี้เราจะไม่สามารถเห็นการรวมตัวกันของวง UNIQ ได้ แต่การมาพบกันของสามหนุ่มอดีตนักร้องดัง จากวง UNIQ ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องสุดเซอร์ไพรส์มากๆ และสาวๆที่จะเข้าร่วมแสดงในงานนี้ก็สวยมากเช่นเดียวกัน เมิ่งเหมยฉี อู่เสียนอี และเฉิงเสี่ยว เป็นตัวแทนของสาวสวยที่จะมาสร้างสีสัน และความบันเทิงในงานนี้ เมิ่งเหมยฉีเธอเป็นนักร้อง นักเต้น และนักแสดง เป็นสมาชิกของวงเกิร์ลกรุ๊ป Cosmic Girl ผลงานที่มีชื่อเสียงของเธอนั้น เธอได้เป็นนักแสดงนำคู่กับเซียจ้าน ในเรื่องจู่เซียนกระบี่เทพสังหาร อู่เสียนอี เธอเป็นนักร้องนักเต้น และนักแสดง อดีตเคยเป็นสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปวง Rocket Girl ปัจจุบันเธอเป็นสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปวง Cosmic Girl และเฉิงเสี่ยว เธอเป็นทั้งนักร้อง นักเต้น และนักแสดง อีกทั้งยังได้เป็นสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปวง Cosmic Girl เช่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่าสาวๆทั้ง 3 คนนี้อยู่ในวงเดียวกัน ในสังกัดของเย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์ เมื่อสามสาวสุดแซ่บมารวมตัวกัน และปะทะกับสามหนุ่มอดีตบอยแบนด์สุดหล่อ มาดเท่แห่งวง UNIQ รับรองได้ว่าเวทีลุกเป็นไฟอย่างแน่นอนค่ะ พี่ปานเชื่อว่าในคอนเสิร์ตนี้พวกเขาทุกคนจะมีผลงานที่น่าตื่นเต้น ให้แฟนๆได้ชมกัน เพื่อปลูกฝังไอดอลที่โดดเด่นมากมาย นับได้ว่าเย่หัวมีวิสัยทัศน์และความแข็งแกร่งที่เป็นเลิศจริงๆ คุณตู้หัวในฐานะผู้บริหารของเย่หัวเอนเตอร์เทนเมนต์นับได้ว่าเธอมีบริษัทในเครืออีกมากมาย ที่ปลูกฝังไอดอลผู้มีความสามารถแข่งขัน และนำความสำเร็จมาสู่องค์กรได้อย่างยอดเยี่ยม China News Service เฉิงตูของวันที่ 17 พฤษภาคม ได้กล่าวว่า ทีมคอลัมน์รายการ Day Up ของหูหนานเซทเทไลท์ทีวีได้มาที่พิพิธภัณฑ์ซานซิงตุ๋ย ในวันที่ 17 พฤษภาคม เพื่อบันทึกรายการเทียนเทียนบราเดอร์ โดยมีหวังหาน เฉียนเฟิง ตาจ้างเหวย หวังอี้ป๋อ และแขกรับเชิญเจิ้งหยุนหลง พระเอกหนุ่มสุดหล่อจากแดนมังกรที่เรามักจะพบเห็นการปรากฏตัวของเขาบ่อยๆ กับพระเอกแมนหล่อเท่อาหยุนเกา ซึ่งถือได้ว่าเป็นคู่หูคู่บัดดี้ที่เคียงคู่กันมาอย่างยาวนาน พวกเขามักจะออกงานคู่กันเสมอ ทุกคนได้มารวมตัวกันที่เมืองเฉิงตูเพื่อบันทึกและถ่ายทำในตอนจบของซีรีส์ Our Motherland is a Garden The Adventure of San Sing Tui ซานสิงตุยเป็นชื่อของโบราณสถานและวัฒนธรรมยุคสำริดที่สำคัญในเมืองกวงฮั่น มณฑลเสฉวน ของประเทศจีน ซึ่งถูกค้นพบในปี 1986 นักโบราณคดีได้ขุดพบโบราณวัตถุที่น่าทึ่ง ซึ่งพบว่ามีเรดิโอคาร์บอนในศตวรรษที่ 11-12 ก่อนคริสต์ศักราช ในขณะที่สถานการณ์แพร่ระบาดในประเทศกำลังดีขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาจึงต้องการสำรวจทิวทัศน์ที่สวยงามสำหรับผู้ชมในวงกว้าง ดังนั้นพวกเขาจึงวางแผนที่จะจัดทำซีรีส์เรื่องนี้ ผ่านรายการวาไรตี้ที่ผ่อนคลายและน่าสนใจ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของประเทศจีน และภูมิทัศน์ที่กว้างใหญ่ หลี่ซืออือ หัวหน้ากลุ่มผู้กำกับของรายการ Day Day Up และผู้อำนวยการทั่วไปของซานสิงตุยแอดเวนเจอร์ได้กล่าวว่ารายการ Day Day Up มีผู้ชมจำนวนมากที่เข้าชมรายการนี้อย่างสม่ำเสมอมาโดยตลอด ซึ่งพวกเขาหวังว่าจะสามารถนำเสนอเนื้อหาที่แปลกใหม่และน่าสนใจเหล่านี้ พร้อมมุมมองใหม่ๆที่ไม่เหมือนใคร และรวบรวมความงามของมาตุภูมิได้อย่างเต็มที่ เว็บไซต์การบันทึกของรายการ Day Day Up ซานสิงตุยแอดเวนเจอร์และบันทึกภาพโดยทานซิง มีรายงานว่ามีทั้งหมด 7 ประเด็นในซีรีส์ Our Motherland is a Garden และช่วงของ The Adventure of ซานสิงตุย เป็นฉบับสุดท้ายและเป็นตอนจบของรายการ พวกเขาได้เดินทางออกจากสตูดิโอและมาที่ซานสิงตุยอันลึกลับ เพื่อสัมผัสกับโบราณคดีในเชิงลึก แขกรับเชิญเจิ้งหยุนหลงได้เข้าร่วมในการบันทึกตอนนี้ของรายการ เพราะเขามีความเหมาะสมและเข้าใจเรื่องราวของวัตถุโบราณทางวัฒนธรรมซานสิงตุย เขาได้ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่ด้านวัฒนธรรม และประสบการณ์สร้างสรรค์ของซานสิงตุยในช่วงปี 2019 เจิ้งหยุนหลงนำทีมเหล่าบรรดาพี่น้องเทียนเทียน และแนะนำข่าวสารล่าสุดในซานสิงตุย ผู้เชี่ยวชาญและแขกในรายการซานสิงตุยมีความเป็นมามากมาย พวกเขาคือกัวหานจง ผู้บูรณะพิพิธภัณฑ์ซานสิงตุย ผู้นำบริหารการขุดทางโบราณคดีในซานสิงตุย แอเรียรันหงหลิน ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยโบราณคดีซานสิงตุยของเสฉวน Provincial Institute of Cultural ซึ่งเป็นพระธาตุและโบราณคดี รวมถึงหลุมบูชายัญหมายเลข 5 ถึงหมายเลข 7 ในพื้นที่บูชายัญซานสิงตุย หลีไหเฉา ผู้นำการขุดค้นจากมหาวิทยาลัยเสฉวนโบราณคดี วัฒนธรรมและวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นผู้นำการขุดค้นของหลุมศักดิ์สิทธิ์หมายเลข 8 ในพื้นที่บูชายัญของซันสิงตุย และเฉาหาวรองศาสตราจารย์มหาวิทยาลัยโบราณคดีวัฒนธรรม และวิทยาศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยปักกิ่งเป็นต้น มีรายงานว่าโปรแกรมนี้จะบอกเล่าเรื่องราวทางวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์ของสถานที่ซานสิงตุย โดยการจัดแสดงวัตถุทางวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องของพิพิธภัณฑ์ซานสิงตุย เพื่อทำความเข้าใจกระบวนการบูรณะของโบราณวัตถุทางวัฒนธรรม และเรียนรู้ความรู้พื้นฐานทางโบราณคดี โปรแกรมนี้จะแสดงให้เห็นถึงการขุดค้นทางโบราณคดีล่าสุด ที่น่าตื่นตาตื่นใจของทีมซัมซุงและอารยธรรมจีนที่ผ่านการนำเสนอและการเรียนรู้ของพี่น้องเทียนเทียน ไม่เพียงแต่เยี่ยมชมนักโบราณคดีมืออาชีพ ที่พิพิธภัณฑ์ฟื้นฟูมรดกของซัมซุงเท่านั้น แต่ยังดำเนินการผ่านประสบการณ์เบื้องต้นของทีมซัมซุงด้วยความช่วยเหลือของนักโบราณคดีมืออาชีพ การขุดค้นของหลุมศักดิ์สิทธิ์ของผู้ที่เสียสละ 3-8 แห่ง ผ่านเว็บไซต์ของทีมซัมซุงทำให้งานโบราณคดีลุกเป็นไฟ ในการบันทึกการถ่ายทำในครั้งนี้ โดยเฉพาะการตั้งค่าของประสบการณ์ของหลุมแรก การเชื่อมโยงเหล่านี้มีวัตถุประสงค์เพื่อค้นหาประสบการณ์การทำงานทางโบราณคดี ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย ผู้อำนวยการรายการ Day Day Up ได้กล่าวว่า แม้ว่ารายการ Day Day Up จะเป็นรายการเก่าแก่ที่มีประวัติมาอย่างยาวนานถึง 13 ปี แต่เรายังมีไอดอลหนุ่มที่มีคุณภาพเช่นหวังอี้ป๋อมาร่วมในรายการอีกด้วย ซึ่งประสบการณ์ทางโบราณคดีของเขา จะสามารถทำให้คนหนุ่มสาวจำนวนมาก มีความรู้สึกที่แข็งแกร่งในการเข้ามาเรียนรู้ และศึกษาเกี่ยวกับโบราณคดีเหล่านี้ หวังว่าความสามารถของไอดอลหนุ่ม จะสามารถนำคู่มือพลังงานเชิงบวก เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนจำนวนมาก ให้ความสนใจกับเรื่องราวทางโบราณคดีของจีน และยังได้มีโปรแกรมเกี่ยวกับอาหารขึ้นชื่อของเฉิงตู เช่น หม้อไฟ บาร์บีคิว เป็นต้น ซึ่งเป็นอาหารพื้นเมืองที่มีชื่อเสียง และเป็นที่นิยมของเมืองเฉิงตู และรายการนี้จะได้รับการออกอากาศในวันที่ 13 มิถุนายน ในเวลา 3 ทุ่มเวลาไทย และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ